สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับเต๋าทีพูค่ะ คุณผู้ชมขานะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ ดูแลสุขภาพของคุณให้ลึกถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะ ใครป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานเสริมดูนะคุณผู้ชมขานะคะ ตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ 100% คือพลูคาวและก็เคอร์ซีตินนะคะ 1 กล่องมี 60 แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ 1 เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร 2 กล่องเหลือเพียง 4,500 บาท หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-089-9996 นั่นเองนะคะ จบกันไปเรียบร้อยแล้วโดนด่ากันทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับการประกวดเวทีกำลังจะขึ้นแกรนด์สแลมนะลัน Miss Planet International นะคะ 2024 นะคะเขาบอกว่าจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไม่ใช่ Planet of the Earth นะคะ อันนั้นมันเป็นหนังลิงนะคะ อันนี้ Miss Planet นะคะ โดยไทยเราก็น้องดินสอสีนะคะ ได้รองอันดับ 2 นะคะ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยนะคะ อึ้งไปตามๆกันนะคะ โดยนะคะที่หลายคนก็งงว่าเรื่องของคนมีมง2คนด้วย มีคนมง2คนนะลันนะคะ เพียงต่างกันที่ชื่อตำแหน่งนะคะ โดยคนมงก็คือประเทศอินโดนีเซียกับ UAE นะคะ โอ้ลดค่ะนะคะ เพิ่งรู้นะคะทำไมนางงามหน้าลอยมากเลยนะคะสำหรับ Miss Planet นะคะ ไม่ใช่ Planet of the Earth นะคะ แต่เป็น Miss Planet International นะคะ ก็ประกวดแล้วงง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 นะคะดินสอสีนะคะ เมื่อวานนี้นะคะพี่เจสซี่TPN นะคะ ตกใจว่าไม่อยากให้ดินสอสีเข้ารอบนะ <laughs> ไม่อยากให้เข้ารอบเลยว่ะ <laughs> ก็สวยนะเพราะเหลือคนสวยแล้วนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ยกเว้นคนเสื้อเขียวนะคะ สุดงงค่ะเขมรมาแทนนะคะ เพื่อนวันแรกได้รางวัล Queen of Vote นะคะ Miss Planet นะคะ 2024 นะคะ top 27+1 นะ Cambodia นะคะ ก็เก็บตัววันเดียวแล้วก็เข้ารอบเลยนะคะ <laughs> อะกูจะเอาอ่ะทำไมอ่ะ เปิดเพลงแม่พึ่งร้องเพลงไว้นะ แม่พึ่งพุ่มพวงเป็นทำนองเพลงพุ่มพวงนะคะ เป็นเวทีที่ดี เป็นเวทีที่น่าสนใจ เป็นเวทีที่จะมาโค่นมิสยูนิเวิร์สนะคะ เป็นเวทีอุ๊ยทำไมตัวเป็นอย่างนั้นนะรัน มึงสูง 150 ได้ปะมีทั้งคนแก่มีทั้งมดประกวดนะคะ <laughs> กูงงไปหมดแล้วนะคะ แอนแมนหรอ ตำนานจอแดนนะคะ ถูกถอนตัวออกตอนประกาศชื่อนะคะ ผู้คนนะคะสร้างตำนานอีกแล้วนะคะสำหรับ Miss Planet นะคะ ในช่วงนางงามประกาศชื่อประเทศนะคะอ่ะจะเป็นยังไงเรามีคลิปใช่ไหมอ่ะไปชมกันคลิปดังกล่าวกันเลยดี กว่าค่ะ
I'm sorry, but only see racism here. I'm going to go. Thank you so much. Aynur.
<laughs> ค่ะ ค่ะมีทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วมิสจอร์แดนเมียงประซัวสะไดเมียงบองประโอนนะคะ
Only see them here
หลังจากเหตุด ราม่าเกิดขึ้นนะคะ
want to go.
Miss Planet นะคะก็มีแฟนๆต่างก็โพสต์ข้อความนะคะบอกว่าหยุดส่งนะคะคนมงใหญ่อย่างนางสาวไทยไปประกวด Miss Planet International ของกัมพูชานะคะอ่ะนี่เลยนะคะ อันนี้ก็มาจากเว็บทีเนาะหยุดส่งเถอะค่ะ เว็บทีบอกหยุดส่งเถอะค่ะมงใหญ่นางสาวไทยไปประกวดนะคะ Miss Planet นะคะ International ของเขมรนะคะ นะคะ คือนางงามสวยเกินเวทีค่ะนะคะมิสนางสาวไทยเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องได้ไปมิสอินเตอร์นะ มิสอินเตอร์นะอย่างเงี้ยเหมาะนะสมศักดิ์ศรีมิสยูนิเวิร์สมิสเวิร์อย่างเงี้ย ไม่ใช่ส่งไปมิสแพลเน็ตนะคะ นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ก็จริงๆแล้วก็สวยนะก็สวยแล้วแหละ จัดแสงสีก็สวยดีนะคะเวทีใหญ่ดีนะคะ นะคะ เหมือนลานสเก็ตสมัยก่อนยุค 80 เลยค่ะเปิดไฟอย่างนี้เลยค่ะนะคะก็นี่แหละค่ะโอ้ชุดสวยดีค่ะอันนี้ประเทศไทยใช่ไหม ประเทศไทยสวยนะคะ สวยเกินเวทีค่ะนะคะแล้วนางงามพวกนั้นแหละที่บอกว่าเป็น top 5ทำไมตุ๊บหมดเลยอ่ะรัน นิสัยไม่ดีนะไม่ปัดเขาตุ๊บได้ไงเขาอุตส่าห์เชียร์คแมขนาดนั้นนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นการประกวดนะคะเวทีที่กำลังจะขึ้นแกรนด์สแลมอีกหนึ่งเวทีพร้อมเบียดเวทีใหญ่อย่างเวทีมิสยูนิเวิร์สเวทีมิสเวิลด์อินเตอร์ซูปรา เอิร์ธนะคะแล้วก็อีกหลากหลายเวทีด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการประกวด Miss Planet นะคะ International พักกันสักครู่นะคะดู Planet แล้วป่วยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็น Miss Panic เลยนะคะ Miss Panic เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ป่วยบ่อยนะคะเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานตัวนี้ดูนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณมีภูคาวและก็คือซีตินนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-089-9996 นั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ อะไรอ่ะมีข่าวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ มีควันหลงด้วยนะคะการเก็บตัว Miss Planet คนอื่นใส่ส้นสูงส้นเข็มนะคะแต่มีนางงามคนหนึ่งนะคะนี่หนีบอีแตะนะคะเหมือนเดินช้อปปิ้งแถวประตูน้ำนะคะอาจจะเป็นใครต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ